สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by Boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆกริบ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดเอาไว้ใครที่ต้องการติดต่อกับช่อง Boopaya นะครับสามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่างนะครับ เราจะมาดูไพ่ในช่วงของเดือนนี้นะครับแต่จะแบ่งออกไพ่เป็น2รูปแบบนะครับเพราะว่าครึ่งแรกจะเป็นลักษณะของการอ่านพื้นดวงโดยรวมให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภส่วนครึ่งหลังจะเป็นคนโสดนะครับแล้วก็ไพ่คนคุยแต่ยังไร้สถานะแล้วก็คนที่มีคู่ชัดเจนแล้วครับไพ่เมนหลัก Energy ของตัวคุณได้ Eight of Cups เกิดขึ้น ไพ่ Eight of Cups เนี่ยนะครับแปลว่าความรักความสุขความหวังแปลว่าคุณมีแนวโน้มหรือทิศทางที่จะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือบางคนอาจจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่กันได้อีกครั้งหนึ่งถึงเราจะมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งกันในอดีตหรือว่าอาจจะมีสิ่งต่างๆที่มันลุมล้อมกับตัวคุณนะครับขอให้รู้ไว้ว่าตัวคุณเองสามารถที่จะนำพาความรักความสุขความหวังครั้งนี้มาเติมเต็มให้กับตัวคุณได้โดยเฉพาะบางทีใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่โอเคเนี่ยบางทีคุณอาจจะค่อยๆเคลียร์ความรักความสัมพันธ์และเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้อาจจะเป็นคนเดิมหรือเป็นคนใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยมันแปลว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่บางทีครั้งใหม่เนี่ยไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นคนใหม่หรือคนเก่าแต่หมายถึงว่าการฟื้นฟูหรือการมีความรักที่ เติมเต็มได้อีกครั้งหนึ่งกับตัวคุณเองได้นะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มทิศทางที่จะเป็นในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดใครที่ยังมีปัญหาหรือทัศนคติมีความขัดแย้งต้องมีการสู้รบปรบมือกันอยู่จากไพ่ Five of Wands เกิดขึ้นนะครับการต่อสู้การดิ้นรนการแบบต้องประหัตประหารกันต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันสำหรับชาวพฤษภเนาะอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงราหูก็ยังทับอยู่กับลัคนาบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกทัศนคติที่มีความขัดแย้งกับบุคคลอื่นๆกับตัวคู่ครองคนรักของเราก็ได้นะครับแล้วเราก็มี Queen of Swords เกิดขึ้น บางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ถูกเติมเต็มเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราก็จะต้องเอาความจริงหรือเราอาจจะต้องเหมือนกับไปทะเลาะกับตัวเขาหรืออาจจะต้องมีปัญหากับตัวเขาได้เช่นกันเพราะความรักความสัมพันธ์มีไพ่ The High Priestess แปลว่าความรักที่ยังดูไม่ชัดเจน ความรักไม่ชัดเจนเนี่ยทำให้ตัวคุณต้องเหมือนกับต่อสู้ดิ้นรนกับความจริงบางสิ่งบางอย่างก็เลยต้องทะเลาะกันต้องมีปัญหาซึ่งใจกันอะไรประมาณนี้เพราะว่า High Priestess เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ High Priestess เนี่ยเป็นลักษณะของความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่ถูกตกเป็นรองความรักที่อาจจะถูกเหมือนกับไม่ชัดเจนที่เราต้องเหมือนกับสูญเสีย โอกาสสิ่งต่างๆกับความรักความสัมพันธ์ไปแบบนี้นะครับทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ยอมคุณก็เลยต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ตัวของเราเองแบบนี้นะครับก็คือมีปัญหามีการกระทบกระทั่งกันหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเนาะก็อยากจะให้คุณค่อยๆปล่อยวางกับความรู้สึกนิดหนึ่งเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ Queen of Swords เนี่ยเป็น นารีที่จับดาบ มันแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์กับการคิดหรือทัศนคติและก็เหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการ สำหรับใครที่ยังมีปัญหาหรือทัศนคติความขัดแย้งกันอยู่นะครับก็อยากจะให้ใจเย็นกันนิดหนึ่งกับการพูดคุยกันเจรจาการสื่อสารต่อกันหมายถึงว่าต้องประนีประนอมกับการพูดกันเพราะบางทีเราอาจจะเหมือนอยากจะรู้ความจริงเราก็พยายามงัดทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาพูดนะครับเพราะ Queen of Swords เนี่ยเป็นผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงด้วยเนี่ยจะเหมือนกับจับดาบก็หมายถึงว่าเค้นเอากับความจริงนะครับก็คือมันก็นั่นแหละก็เลยทำให้ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะถูกปลดล็อกพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะให้มันเป็นนะอยากจะให้เคลียร์มันชัดเจนเนี่ยถามว่าเคลียร์ได้ไหม Judgment เนี่ยมาบอกว่าคุณสามารถที่จะค่อยๆมีการลงตัวมากขึ้นหรืออาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นบางทีแล้วถ้าเราไม่กดดันกับความรักความสัมพันธ์บางทีความรักมันก็อาจจะดูดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามี Nine of Cups เกิดขึ้น Ten of Pentacles เกิดขึ้นมันหมายความว่าถ้าเรารู้จักปล่อยวางกับความรู้สึกแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเอาคำตอบในวันเดียวถ้าหมายความว่าถ้าเกิดคุณต้องการคำตอบภายในวันเดียวในวินาทีนั้นน่ะมันหมายถึงคุณใช้อารมณ์กับการคิดหรือการตัดสินใจแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าโมเมนต์นั้นน่ะมันก็คงจะแบบอารมณ์เย็นไม่ได้แล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่สะกดข่มยังไงความรักความสัมพันธ์มันก็มีแต่จะต้องมีความทะเลาะกันแล้วก็ต้องอาจจะมีโอกาสของการจบเลิกลากันไปก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางคนก็อาจจะระหองระแหงใจกันอยู่อย่างนั้นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บ่งบอกว่าถ้าเกิดเราปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดสักนิดหนึ่งไม่ได้ว่าให้เราต้องแล้วเลิกต่อกันต่อเขาไม่ชัดเจนก็ทำให้เราต้องเหมือนกับกระวนกระวายใจนะเราก็พยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแล้วใช้เหตุและผลกับการพูดคุยกันบางทีแล้วไพ่ Nine of Cups มาบอกว่า บางทีเราอาจจะไม่ต้องดิ้นรนหรือแสวงหาอะไรมากมายเราแค่คงต้องเงียบแล้วก็รอดูสถานการณ์ไปก่อน บางทีมันอาจจะยังไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดนะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีการที่จะเติมเต็มกับความรู้สึกให้แก่กันและกันได้บางทีเขาอาจจะคุยกับอีกบุคคลหนึ่งก็ได้หรือเขาอาจจะติดต่อกับอีกบุคคลหนึ่งแต่เขาอาจจะไม่ได้จริงจังหรือยังไม่ได้แบบ ลงหลักปักฐานอะไรกันชัดเจนแบบนี้แต่เราใส่เต็มไปก่อนบางทีมันก็จะทำให้ตัวเราเสียเปรียบได้นะครับดังนั้นถ้าเราปล่อยวางเราก็รอคอยอีกสักนิดหนึ่งดูจังหวะดูโอกาสแล้วค่อยๆเคลียร์กันและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะยังดูมั่นคงแล้วก็ไปต่อได้เพราะว่าไพ่ของการเคลียร์สถานะความรักความสัมพันธ์มี judgment บอกว่ายังไงคุณก็ยังสามารถเคลียร์ตรงเนี้ยเป็นในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้ขอให้คุณอดทนอีกสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้เพราะว่าไพ่10เหรียญเนี่ยยังไงคุณก็ยังสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีเติมเต็มต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีไพ่ที่มาบอกว่า Eight of Pentacles คือความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณยังมีแนวโน้มหรือทิศทางที่ยังไปต่อได้เพราะว่า Eight of Pentacles คือไพ่ของความที่เป็นความมั่นคงไพ่ของความชัดเจนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันไม่ได้ตอบโจทย์กับตัวคุณได้ในตอนนั้นเพราะว่าเกิดคุณจะตอบโจทย์ได้ตอนนั้นก็คือการชี้ขาดจะเป็นหรือไป นะอันนี้คือใช้อารมณ์ดังนั้นถ้าคุณปล่อยอารมณ์ความรู้สึกออกไปแล้วค่อยๆพิเคราะห์พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังปรับหรือยังสามารถที่จะเคลียร์กันได้ลงตัวเนาะก็ให้เขาเคลียร์ตัวเองสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นอย่างที่บอกว่า judgment เนี่ยมาบอกว่าคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆหรือการกลับมาของคู่ครองคนรักอีกครั้งหนึ่งที่จะทำให้ตัวตนของตัวคุณกับเขาเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่หนึ่งถ้วยดังนั้นเนี่ยขอให้คุณพยายามอ่อนโยนอ่อนหวานนะครับแล้วก็พยายามที่จะอดทนบางทีเนี่ยคุณอาจจะคิดมากนะครับฟุ้งซ่านนิดนึงกับการคิดการตัดสินใจเพราะว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องการความจริงเราก็เลยต้องแบบใช้อารมณ์กับการคิดแต่ถ้าเกิดเราพยายามปล่อยวางและอดทนรออยู่ในสถานะความรักความสัมพันธ์ที่เชื่อมั่นนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าเขาก็อยากจะเลือกเรานะครับทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเรามีคุณค่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองนะครับบางทีเขาอาจจะมาใส่ใจดูแลกับตัวเรามากขึ้นจากไพ่ Nine of Pentacles ก็ได้คือจริงๆเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาเพราะไพ่ธาตุดินเนี่ยขึ้นมา หลายใบนะ1 2ไม่ใช่1 2 3เป็นไพ่ธาตุดินที่แปลว่าต้องใช้ความหนักแน่นต้องใช้ความมั่นคงและก็ต้องใช้การรอคอยนะครับการเติมเต็มสถานะความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะการเติมเต็มให้กับตัวเองแล้วเราก็ส่งผ่านพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างไปให้เขาแล้วเขาก็จะรู้สึกแล้วก็ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็อาจจะตอบกลับกับเรามาในทิศทางที่ดีและสามารถที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กันได้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูคนโสดกันนะครับสำหรับชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภเนาะ ขอไพ่3ใบให้กับชาวคนโสดลัคนาพฤษภด้วยนะครับ 10 ดาบ 7 เหรียญ แล้วก็ 9 ไม้ สำหรับคนโสดนะครับอาจจะต้องดูกันไปอีกหน่อยเพราะว่าบางทีอาจจะยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาติดต่อกับตัวคุณสักเท่าไหร่นะครับต้องรอคอยอีกสักนิดหนึ่งแต่ว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกเจ็บช้ำกับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นในอดีตมาแล้วเลยทำให้ตัวคุณรู้สึกเหมือนมีกำแพงกั้นระหว่าง ตัว เขากับตัวเราหรือพูดง่ายๆคือหมายถึงกับว่าเราอาจจะปิดลับ ความรักความสัมพันธ์โดยที่เราไม่อยากจะเจ็บแบบนี้อีกแล้วหรือคุณอาจจะยังเจ็บอยู่กับความรักความสัมพันธ์นะครับเพิ่งจบเลิกลากันมาในอดีตเนี่ยเลยทำให้คุณอาจจะยังไม่เปิดใจที่จะยอมรับใครเข้ามาแต่ถ้าเกิดใครที่รอคอยกับความรักความสัมพันธ์คงต้องรอคอยไปอีกสักนิดหนึ่งแต่ก็ยังพอมีแนวโน้มทิศทางที่อาจจะมีคนเข้ามาแวะเวียนคุยกับตัวคุณบ้างแต่ยังก็อาจจะยังไม่มีการพัฒนาเป็นคนคุยสักเท่าไหร่อาจจะมีคนแวบๆเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าเราก็คงต้องรอคอยดูจังหวะหรือโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไพ่7เหรียญเนี่ยแปลว่าไพ่ของการรอคอยดังนั้นเนี่ยใครที่มีความรักความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะคุยกันแต่ยังดูไม่ชัดเจนหรือความรักความสัมพันธ์ที่ถูกปิดกั้นอยู่ เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องรอคอยอีกสักนิดหนึ่งอาจจะดูเงียบๆไปสักนิดหนึ่งสำหรับชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภนะครับคนโสดอาจจะยังมีแนวโน้มของคนที่จะได้คู่เนี่ยน้อยนิดนึงเนาะคงต้องรอดูโอกาสและจังหวะสักนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครที่ยังคุยกันอยู่เนี่ยบางทีแล้วอาจจะต้องมีโอกาสหรือทิศทางที่ยังพัฒนาได้บ้างแต่ยังน้อยอยู่นะครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่โอกาสที่ดีของตัวคุณสักเท่าไหร่อาจจะมีคนเข้ามาคุยแบบประปรายแต่ยังดูเหมือนกับยังดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะก็อาจจะเป็นประมาณนี้ฉะนั้นคนที่โสดอาจจะยังไม่ค่อยมีคู่นะครับยังไม่ค่อยจะได้ คนที่ดีเข้ามาสักเท่าไหร่หรอกคงต้องอดทนแล้วก็รอคอยไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่มี คนโสดนะครับต่อไปเราจะมาดูคนที่มีคนคุยแต่ยังไร้สถานะอยู่นะครับ ขอคน คุยแต่ยังไร้สถานะสำหรับชาวพฤษภนะครับจะมีเป็นทิศทางเป็นเช่นไรขอไพ่3ใบด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่มีความผิดหวังนะครับกับความรักความสัมพันธ์หรือบางคนอาจจะรู้สึกกังวลหรือรู้สึกเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์กับคนคุยเนี้ยจะมีสถานะความรักความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนมากขึ้นไหมเราอาจจะรู้สึกวิตกกังวลมีความเซนซิทีฟบางทีเราอาจจะแบบอยากได้ commit เนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้ commit หรือบางทีเขาอาจจะมาใส่ใจดูแลกับตัวเราแล้วก็มีความรักความมั่นคงมากขึ้นแสดงว่าคนคุยสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีแนวโน้มทิศทางที่เขาจะให้ commit กับตัวเราหรือให้ความรักความสุขความหวังที่ดีกับตัวเรามากขึ้นจากคนคุยก็อาจจะมีการพัฒนานะครับมั่นคงมากขึ้นในลักษณะของการคุยแล้วก็เลื่อนสถานะเป็น คนที่เป็นมีคู่นะครับหรือว่าอาจจะมีเขามาคอมเมนต์กับตัวเราทำให้ตัวเราสามารถมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภลัคนาพฤษภอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งไปอะไรมากกับตัวเขาเดี๋ยวเขาก็จะตามหาตัวเราแล้วเขาก็จะให้คอมเมนต์กับตัวเราเองได้เพราะว่าไพ่ อัศวินถือถ้วยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากนะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์แปลว่าเขาจะมาใส่ใจหรือมาดูแลมาให้ความรู้สึกดีๆกับตัวเรามากขึ้นหรือพูดง่ายๆคือเขาจะเข้าหาตัวเรามากขึ้นและก็จะให้ความรักความสัมพันธ์กับตัวเราที่มีความมั่นคงและก็ชัดเจนมากขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญคือก็อาจจะเป็นไพ่ของความมั่นคงนั่นแหละก็คือพูดง่ายๆคุณมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงและก็สามารถที่จะเป็นคู่กับเขาได้นะครับกับคนคุยคนนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราจะผิดหวังหรือเราจะไม่โอเคกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้บางทีเราก็คงต้องขจัดความคิดหรือทัศนคติความคิดอะไรเก่าๆออกไปให้หมดแล้วพยายามเปิดใจให้กว้างนะครับแล้วก็อย่าไปเรียกร้องคอมมิตมากเกินไปเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะให้คอมมิตกับตัวเรามากขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วสำหรับชาวพฤษภกันบ้างนะครับจะมีแนวโน้มความรักเป็นเช่นไร ขอไพ่3ใบด้วยนะครับ8ถ้วย Tower แล้วก็ King ถือไม้ โอเคครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยของคนมีคู่แล้วชาวพฤษภอาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะครับหรือบางคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันจนถึงบางทีอาจจะเกิด การจบเลิกลากันเกิดขึ้นได้เพราะ8ถ้วยเนี่ยแปลว่าการหันหลังแล้วก็เดินจากไปส่วน Tower แปลว่าการทะเลาะเบาะแว้งบางทีการทะเลาะเบาะแว้งของตัวคุณอาจจะทำให้ตัวคุณเองเกิดความโทสะนะครับแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหาใจกันเพราะไพ่หลักเมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้วว่าเนี่ย มันมีไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วยิ่งซ้ำเข้ามาเป็นไพ่ The Tower นะครับก็ราหูทับลัคนะเนาะก็ต้องระมัดระวังแหละกับอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆแล้วราหูเนี่ยมาทับเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกมีความขุ่นข้องหมองใจกับในเรื่องของความคิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆรู้สึกกระวนกระวายรู้สึกเหมือนกับ ต้องมีปัญหาใจกันดังนั้นเนี่ยต้องขจัดอารมณ์ความรู้สึกออกให้ได้นะครับสำหรับชาวพฤษภมันอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันหรือต้องทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ถ้าเกิดใครยังอยู่ด้วยกันที่ไม่ได้ห่างไกลกันหรือไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ยพยายามเว้นระยะห่างระหว่างกันสักนิดหนึ่งบางทีคุณอาจจะยังไม่มีปัญหาตอนนี้แต่มันเราต้องดูทั้งเดือนนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่มันเตือนว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการจบเลิกลากันหรือมีปัญหาใจกันได้สำหรับคนที่มีคู่ที่ชัดเจนแล้วดังนั้นเราก็ควรจะต้องเติมเต็มกับความรู้สึกซึ่งกันและกันให้มากเนาะหรือว่าเราต้องดูแลเอาใจใส่กับคู่ครองเพศตรงข้ามให้มากขึ้น King of Wands เกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าบางทีคุณยังสามารถไปต่อได้ถ้าเกิดเรารู้จักที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขามากขึ้นเราอย่าเพิ่งแต่เรียกร้องเอาแต่ความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวเราคงที่ต้องมองด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยก็ต้องการความรักความสัมพันธ์จากเราที่ต้องมาเติมเต็มเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราต้องเติมเต็มระหว่างเราและเขาให้มากขึ้นและทุกอย่างอาจจะมีแนวโน้มหรือทิศทางที่ยังไปต่อได้นะครับทุกอย่างยังไม่ต้องรีบเนาะยังมีโอกาสที่ยังจะไปต่อได้นะครับถ้าเรายังควบคุมอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างได้หรือ ต้องเว้นระยะห่างระหว่างกันสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับความรักความสัมพันธ์ชาวพฤษภลัคนาพฤษภเพราะว่าไพ่คิงถือไม้เนี่ยแปลว่าบางทีเราก็อาจจะต้องปล่อยวางกับความรู้สึกแล้วก็พยายามเป็นผู้นำที่ดีให้กับตัวเขาแต่ถ้าเราเป็นผู้นำไม่ได้เราก็ต้องเป็นผู้ตามที่ดีนะครับเนาะก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราแข่งกันใหญ่เนี่ยบางทีอาจจะมีปัญหาหรือทัศนคติความขัดแย้งเข้ามาได้ดังนั้นเราควรที่จะต้องปล่อยวางแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรักยังสามารถประคองไปได้สำหรับคนที่มีคู่ที่ชัดเจนแล้วสำหรับชาวพฤษภนะครับไม่ได้ถือว่าร้ายแรงสักทีเดียวถ้าเราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างได้หรือว่าเว้นระยะห่างกันได้ก็จะยังสามารถที่จะยังพัฒนาแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ